นายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์และนายสุริยนต์ประภาสวัสดิ์ร้องเรียนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าถูกข่มขู่โดยลูกน้องของบิ๊กโจ๊กกุลธนิตอธิบดีอัยการพบว่าตัวเองถูกลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กอย่างพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยส่งคนมาคอยติดตามพฤติกรรมแอบถ่ายขณะร่วมปฏิบัติงานกับชุดสอบสวนตำรวจรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยขอหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ผู้มีอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลทำตัวเป็นจ่าเฉยไม่กล้าแตะต้องคนบิ๊กโจ๊กจนอัยการสูงสุดหมดความอดทนอดกลั้นทำหนังสือถึงผบตรออกแถลงการซะด้วยนะท่านผู้ชมเมื่อวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติหามาตรการในการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยนายกุลธนิตและนายสุริยนต์และครอบครัวท่านผบตรครับท่านอายไหมท่านทำอะไรอยู่ท่านผบตรปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ไงข่มขู่ประชาชนทั่วไปแย่แล้วนี่ยังกล้าไปข่มขู่อัยการระดับอธิบดีอัยการจนอัยการสูงสุดเขาทนไม่ไหว